สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูแซฟไฟร์ multicolor ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรเกสร สี่สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดสามหก กะรัต น้ำหนักรวม สิบสองจุดสามสอง กรัม ความยาว สอง เซนติเมตร หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ราคา สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ต่างหูคู่นี้นะครับเป็นแซฟไฟร์แท้ทุกเม็ดนะครับหรือว่าพลอยเนื้อแข็งนะครับสีสันสวยงามดีทุกเม็ดนะครับ ให้ดูทุกเม็ดเลยนะครับประดับด้วยเพชรเกสรนะครับ สี่สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดสามหก กะรัตนะครับ เพชรขาวสะอาดดีนะครับเล่นไฟทุกเม็ดนะครับ จับคู่กับแซฟไฟร์แท้ทุกเม็ดนะครับยังไงก็สวยยังไงก็เล่นไฟแน่นอนครับคู่นี้นะครับสวยงามแน่นอนครับ ให้ดูทั้งสองชิ้นเลยนะครับ ทับทิมเม็ดตรงกลางสวยมากนะครับเป็นทับทิมสีท็อปด้วยนะครับเป็นสียอดนิยมนะครับหรือว่าสีเลือดนกนะครับ สวยงามมากนะครับสีนี้หาค่อนข้างยากนะครับในตลาดนะครับไพลินสีน้ำเงินเข้มสวยงามมากนะครับ ประกอบด้วย pink sapphire ไพลินทับทิมบุษราคัมเขียวส่องนะครับสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ ด้านหลังสวยงามดีนะครับก้นพลอยไม่แตกนะครับให้ดูทุกมุมเลยนะครับ เป็นต่างหูอีกคู่นะครับที่ใช้งานง่ายนะครับเหมือนต่างหูปกติทั่วไปนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งตัวเรือนทั้งตัวเข็มนะครับ น้ำหนักรวม สิบสองจุดสามสอง กรัมนะครับ ให้ดูด้านหลังทั้งสองชิ้นนะครับ ข้างนี้ด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับก้นพลอยไม่แตกสักเม็ดนะครับ ตัวเข็มสวยงามดีนะครับมาพร้อมใบเซอร์นะครับ เซอร์มีสามเม็ดนะครับมีทับทิมนะครับมีไพลินนะครับ แล้วก็มี pink sapphire นะครับแหล่งที่มาเบอร์สองเบอร์สามเป็นศรีลังกานะครับทับทิมนี่เป็นของแอฟริกานะครับหรือโมซัมบิกนะครับเป็นเผาเก่าทั้งสามเม็ดนะครับพี่ๆอยากเซอร์ครบทุกเม็ดได้นะครับยินดีให้บริการนะครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ ใส่เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนชิ้นใหม่อยากขายคืนได้หมดนะครับเดี๋ยวให้เทียบกับขนาดเหรียญสิบนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับใกล้เคียงกันนะครับ ขอเสริมเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องใบ cer นะครับที่ cer แค่สามเม็ดเนี่ยเพราะว่าใบ cer มันเต็มนะครับ พี่ๆสามารถจะให้ cer ครบทุกเม็ดได้นะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับมีค่าออกใบ cer เล็กน้อยนะครับใบเล็กห้าร้อยบาทใบใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ แต่เป็น sapphire แท้ทุกเม็ดนะครับมั่นใจ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ สามารถ cer เพิ่มได้ทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับมีค่าบริการเล็กน้อยตามที่แจ้งไปนะครับ ชิ้นนี้ทำความสะอาดได้ฟรีนะครับชุบล้างเคลือบฟิล์มได้หมดนะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะครับตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะครับเฉพาะบางชิ้นนะครับพี่ๆที่อยู่กทมนัดรับมาชมได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับส่ง Ems แบบรับประกันสินค้ามีวงเงินรับประกันนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ หรือพี่ๆสะดวกมารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองวันเปิดร้านแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ